สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีประเด็นดราม่าออกมาค่ะ ถึงรอยสักของลิซ่าblackpinkที่เจอชาวเน็ตทัก คนไทยถือว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี ทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ จะรับราชการไม่ได้ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลายๆคนค่ะ ยังไม่ confirm ว่ารอยสักนี้คือรอยสักจริงหรือไม่นะคะ และล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 15 มีนาคม ร้าน tattoo ที่ LA ได้ลง story ใน IG ว่ารอย tattoo ของลิซ่านั้นมาจากตัวเขาเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะต่างก็พากันชื่นชมรอยสักนี้ของลิซ่าค่ะ เพราะดูเหมาะและสวย ดูเข้ากับเธอมากๆค่ะ ทั้งยังบอกอีกด้วยว่า อยากให้ลิซ่าทำอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีความสุขค่ะสำหรับรอยสักของลิซ่านี้นะคะ ก็น่าจะเป็นรูปของดอกเอเดไวท์ค่ะ ความหมายของดอกไม้นี้ก็คือ รักแท้ เพราะเชื่อกันว่า ชายใดหากมอบดอกไม้นี้แก่หญิงสาว นั่นหมายถึงเขามีความมั่นคงนะคะ มีความพยายาม เนื่องจากดอกไม้นี้จะบานเพียงปีละ 3 ครั้งค่ะ อีกทั้งยังว่ากันว่าหากเด็ดดอกเอเดไวท์มาแล้ว รูปร่างของดอกไม้จะไม่เปลี่ยนแปลง หรือว่าเหี่ยวเฉานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ